หากคุณเป็นสายก๋วยเตี๋ยว ชอบความจัดจ้าน น้ำซุปหอม เครื่องแน่น ลูกชิ้นเบิ่มเบิ่มต้องฟังให้ดี เพราะวันนี้เราจะพาคุณไปลุยร้านเด็ดที่หลายคนติดใจ จนต้องบอกต่อก๋วยเตี๋ยวลุงเอก ลูกชิ้นทำเอง อร่อยคุ้มค่าพลาดไม่ได้เด็ดขาด น้ำซุปของเขาจัดว่าเด็ด เคี่ยวด้วยวัตถุดิบที่ดี หอมน้ำต้มกระดูก มีทั้งหมูและเนื้อ รสชาติกลมกล่อม ไม่ต้องปรุงก็อร่อย ทานคู่กับลวกจิ้ม หรือลูกชิ้นปิ้ง พร้อมน้ำจิ้มสูตรเด็ด บอกเลยฟินสุดๆ แถมที่นี่เขามี signature ที่หลายๆ คนพูดถึง นั่นคือลูกชิ้นทำเอง เนื้อแท้ หมูแท้ สูตรลับจากเจ้าของเขียงเนื้อ ที่รู้จริงเรื่องเนื้อ แน่นเต็มคำทุกลูก ไม่แต่งสี ไม่แต่งกลิ่น สด สะอาด เนื้อเน้นๆ คีโตทานได้ มีทั้งลูกชิ้นเนื้อ เอ็นเนื้อ และลูกชิ้นหมู ที่นี่ยังมีอาหารตามสั่งสุดเลิศผัดกะเพราเนื้อไข่ดาวเยิ้มๆ ผัดซีอิ๊วก็ดี ไม่อมน้ำมัน สำหรับใครที่ไม่สะดวกมาทานที่ร้าน สามารถสั่ง Delivery ผ่าน Grab, Line man, Shopee ได้ด้วยนะ ก๋วยเตี๋ยวลุงเอกลูกชิ้นทำเอง เปิดบริการทุกวันตั้งแต่เวลา 10 โมงถึง 4 โมงครึ่งหยุดกู้วันพระเปิ่นมีถึง 2 สาขาเลยเนอะตึงสาขามนตรี และสาขาต้นธงชัย พิกัดปักไว้ฮือในแคปชั่นละเจ้า สอบถามเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ 089-944-8983 ใครยังไม่ได้มาลอง ถือว่าพลาดมาก
รถม้าพาทัวร์